ต้นเสาเยอะครับไปต้นเสาเยอะครับเนี่ย
สวัสดีครับเพื่อนๆ นี่ก็เป็นสินค้าอัปเกรดนะครับที่ผมสั่งซื้อไป จากแอป fingo นะครับ
เออเนี่ย
เพิ่งมาส่ง วันนี้นะครับก็ สั่งไปสามวันนะฮะเดี๋ยวผม
ไม่ว่าจะถาม เออว่าจะถามไปว่า
จะแกะให้เพื่อนๆดูนะครับ
ผมจะหาร้านแบบว่าที่ตัดเสื้อถูกๆอ่ะที่รู้จัก
สินค้าชิ้นแรกที่สั่งไปนะครับ ยังไม่ได้เลยอ่ามีผู้ช่วยนะครับผู้ช่วย
พวกของท็อป
ผู้ช่วยนะอ่ะตรวจสอบซิลูกเป็นระเบิดหรือเปล่า อ๋อตรวจสอบนะครับตอนนี้กำลังตรวจสอบอ่ะตรวจสอบลูกว่ามันเป็นอะไร อะไรครับลูก
ผมจะเอางานแบบเกรดดีๆ
มีอ่าสมาชิกมาช่วยรีวิวนะครับ <laughs> ก็เดี๋ยวผมจะแกะดูนะครับว่าข้างในที่สั่งไปสินค้ามีชำรุดเสียหายไหม นะครับ ถ้าหากว่าสินค้ามีการชำรุดหรือเสียหายนะครับเราก็สามารถที่จะเคลมได้นะครับ เคลมได้ แพ็คกิ้งนะฮะอย่างดีโอ้มาแล้วครับนี่เลยหล่อเฟี้ยวเชียว นะฮะ ชุดหูฟัง Bluetooth นะครับเดี๋ยวเรามาแกะดูกันเลยข้างในมีอะไร มีสายชาร์จนะครับ
เพราะว่าผมไป
สายชาร์จ
ผมจะได้เป็นของ
นะครับหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ
แต่ว่าผม
ขอชมนะครับ
ผมไปหาดูแล้วมันแต่แบบว่า
นี่ก็จะเป็นเครื่องอุปกรณ์การใช้ชาร์จนะครับ
ผมเป็นสีมันสดเกินนะที่ผมไปดูอะ
เป็นกล่องนะครับเดี๋ยวขอดูกล่องก่อนนะครับกล่องข้างในก็จะเป็น นี่นะครับที่ชาร์จแบบดิจิตอลนะครับ
อ้าวได้ครับ อ๋อจะชนจะชนพวกเรา
สวยใช้ได้ทีเดียว แล้วก็จะมีชุด หูฟังนะครับ Bluetooth ซึ่งเราจะต้องเอาไว้ นี่นะครับชาร์จในนี้อุ้ยอุ้ยอุ้ย
มาแบบมีเหตุหรือเปล่า
นะครับเขาก็จะชาร์จในนี้นะครับอ่าตัวนี้แบตเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเป็นดิจิตอลนะฮะนี่ข้างเดียวนะฮะแบตเต็มเลย ยังไม่ทำอะไรเลยครับ
อ้าว
สงสัยเขาจะชาร์จมาแล้ว
ไม่ครับ อ้าวไม่ครับไม่ได้เล่นเหรอ
นะครับเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ โอเคครับสองข้างเลยเดี๋ยวเรามาทดลองใช้กันเนาะ
อ๋อแสดงว่าท้ายสุดก็ต้องมาสอบ
โอเคงดงามครับ
อ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับรู้ตัว
อันนี้ลอกออกเลยนะฮะ นี่นะครับเป็นสินค้าอัปเกรดนะครับสำหรับท่านใดที่ต้องการอัปเกรดตัวเอง
ผมมีแม็กไลเฟิลอยู่
นะครับเป็นสมาชิก วี พี ก็สามารถอัปเกรดได้โดยเลือกซื้อสินค้าที่ราคา ที่เราต้องการนะครับก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับนี่เป็นชุดหูฟัง นะฮะขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่ติดตามรับชมนะครับวันนี้ผมก็จะมารีวิวเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวหากมีคลิปวิดีโอใหม่ๆผมก็จะเอามาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับขอบคุณครับเดี๋ยวขออนุญาตหยุดวิดีโอไว้เท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ